สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังครับผม วันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับรายการ Thirteen Channel ในช่วงแถวนี้ผีดุนะฮะ วันนี้ความพิเศษของรายการของรายการเราในวันนี้นะฮะ เราได้รับเชิญจากพี่วีรยุทธ์นะฮะ ซึ่งเป็นคนที่ถือว่าช่ำชองในเรื่องของ การเห็นผี การสัมผัสหรือว่าพี่เขามีเซนส์นั่นเอง ซึ่ง ได้รับ spoil จากพี่มาบางส่วนแล้วก่อนที่จะคุยกันคือคุณพี่เขาเนี่ยไปจังหวัดไหนก็จะแบบ เห็นผีอยู่บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยวันนี้นะฮะเราจะมาให้คุณพี่วีรยุทธ์เนี่ย เล่าประสบการณ์สักหนึ่งประสบการณ์เอาแบบหลอนๆเลย สวัสดีคุณพี่วีรยุทธ์ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
เป็นไงบ้างพี่สบายดีช่วงนี้
สบายดีเหมือนเดิมครับ
โอเค คือวันนี้มีเรื่องแบบหลอนๆมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังกันเลย
ใช่ครับ คือเหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุการณ์ตั้งแต่อดีตของผมนะฮะ ต้องต้องเกริ่นนิดนึงว่า
โอ้โห
มันเป็นความทรงจำที่เลวร้าย
โอ้โห
น่ากลัวดีฮะ
ครับผม อ่า โดยปกติแล้วคุณพี่วีรยุทธ์เนี่ยคือไปที่ไหนก็จะจะส่วนใหญ่ก็จะสัมผัสได้อะไรอย่างนี้ไหม
คือผมทำงานต่างจังหวัดนะครับ เดินทางเรื่อยๆ แล้วก็จะเชื่อว่าวิญญาณมีอยู่ทุกที่ครับผม
อืม โอเค คุณพี่วีรยุทธ์จะให้ชื่อเรื่องนี้ว่าเรื่องอะไรดี
เอ่อ เป็นชื่อเรื่องว่าหลอน
หลอน
หลอนเดินทางครับ
หลอนเดินทาง โอเคฮะ ถ้าคุณพี่วีรยุทธ์พร้อมแล้ว เชิญครับ
ครับ คือเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอนที่ผมอยู่มสามนะ ผมต้องเท้าความไปไกลมาก
ครับผม
มันเป็นความทรงจำที่น่ากลัวที่สุดแล้วครับ คือผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง คือพ่อเขาเป็นชาวต่างชาติ
อืม
คราวนี้แกเลยชวนผมไปด้วย ชวนไปเที่ยวต่างจังหวัดแกจะพาไปเที่ยว
ครับผม
เขาเรียกว่า พักค่ำไหนนอนนั่นนะครับ
โอ้โห
ตอนนั้นผมก็สนุกมากเลยได้ไปกับเพื่อน ดีดี
วัยวัยกำลังเฟี้ยว
ดีใจมากตอนมสามนะดีใจมากครับ
อ่าฮะ
มีโอกาสได้ไปเที่ยวต่างจังหวัด จังหวัดแรกที่ผมไปนะฮะ <coughs> ผมเดินทางไปที่ เอ่อ โคราชก่อน ต้องเล่านิดนึง
ครับผม
คือโรงแรมที่นั่นโรงแรมดีเลยครับ โรงแรมสวยเลย อยู่ใจกลางเมืองนะ ไม่ต้องขออนุญาตไม่บอกชื่อโรงแรมนะครับ
ครับผม
<coughs> พอผมไปถึงปุ๊บ ก็แยกย้ายห้อง พ่อเขากับแม่ก็นอนอีกห้องหนึ่ง ส่วนผมกับเพื่อนก็นอนอีกห้องหนึ่งเหมือนกัน
ครับผม
ในตอนนั้นไม่เคยคิดเรื่องว่ามันมีวิญญาณไม่เคยคิดครับ สนุกมาก มีความสุขกับการได้อยู่กับเพื่อนมาก
เออ วัยวัยกำลังเฟี้ยววัยกำลังเอ่อ
กำลังเฟี้ยวกำลังกำลัง กำลังดีใจ กำลังดีด กำลังมีความสุขครับ
โอเคฮะ
พอแยกห้องไปผมก็เก็บของเข้าที่ห้องกับเพื่อนผม เก็บเรียบร้อยเลย ผมบอกว่า เฮ้ยมึงเปิดแอร์ไว้ดิ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันกลับมาจะได้เย็นๆ ผมเลยบอกว่ามึงไปปิดหน้าต่างมาให้หมดเลยนะ
อ๋อ
ก็เลยวางแผนกันไปปิดหน้าต่างให้เรียบร้อยเลยครับ
ครับผม
ก็เลยไปลงไปทานข้าว ก็จนดึกประมาณดึกๆเลยกลับขึ้นมาประมาณสี่ห้าทุ่ม
ครับผม
ผมกะจะมานอนเย็นๆเลยครับ ผมเปิดประตูเข้ามาในห้อง
อืม
กับเพื่อนมองหน้ากัน เหี้ยร้อนมาก
อืม
ร้อนแบบเหมือนว่าเราไม่ได้เปิด
ร้อนทั้งนั้นที่เราเปิดแอร์
ใช่ครับผมเปิดไว้ก่อนที่ผมจะจะลงไปอ่ะ
ครับครับ
มันร้อนมากร้อนแบบเฮ้ย เพื่อนผมชื่อแบงค์ครับแบงค์เองลืมปิด มีหรือเปล่าวะมึงลืมเปิดแอร์หรือเปล่าก็เลยเถียงกันว่าไม่ใช่ก็นายบอกเราแล้วไงว่าให้ไปปิดกระจกไว้เราก็เปิดแอร์ไว้เรียบร้อยแล้วเพราะตอนออกไปเราก็เช็คอยู่
อ่า ครับผม
ผมกับเพื่อนเลยเดินสำรวจในห้องว่าเอ๊ะหรือว่าแอร์มันเสียจะได้ไปบอกพนักงานเขานะครับ
อืมครับผมครับ
หน้าต่างห้องโดนเปิดไว้ทุกบานครับ
ทั้งทั้งที่เราปิดหน้าต่างถูกไหม
เป็น ผมปิดเองผมเป็นคนปิดกับมือผมจำได้เพราะผมเป็นคนบอกเพื่อนด้วยซ้ำว่าเดี๋ยวเราจะกลับมาฉ่ำๆกัน
อ่าอ่า โอ้โห
ผมเลยมองหน้าเพื่อนแล้วบอกว่าของอะไรมึงหายไหมวิ่งไปดูที่กระเป๋าครับ
ตอนแรกเราคิดว่าขโมย
ผมคิดว่าขโมยแน่นอน
ครับผม
ผมรีบไปเช็ค ไม่มีอะไรหายสักอย่างครับ คิดอีกมุมหนึ่งหรือแม่บ้านแต่ตามหลักแม่บ้านเขาจะมาเช็คเอาท์
ครับผมครับ
เขาจะมาตอนเราออกแล้วเขาไม่เข้ามาแบบนี้หรอกครับเข้ามาก็เท่ากับขโมยเหมือนเดิม
ใช่ใช่ครับใช่ ใช่ครับผม
ผมเลยมองหน้ากับเพื่อนแล้ว สงสัยมีใครสักคนลืม
อืม
ก็เลยปิดหน้าต่าง
ครับผม
เก็บก็อาจจะร้อนๆอยู่ช่วงนั้นก็เลยดูทีวีกันไป
อืม
จนช่วงประมาณละครหลังข่าวก็นั่งผมก็นั่งดูหนังกับเพื่อนผมไป
ครับ
ผมก็เลยไปที่โต๊ะเครื่องแป้งนะครับพอดีก็ต้องขออนุญาตไปตอนนั้นเป็นหนุ่มมันจะมีสิวไปบีบสิว
อ่าฮะ
บีบสิวที่โต๊ะเพื่อนก็ดูทีวีไป สักพักหนึ่งนะฮะผมนั่งบีบสิวอยู่ที่โต๊ะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งที่มีเกะนะฮะ
ครับผม
ผมได้ยินเสียงเคาะออกมาจากเกะสามครั้งแบบนี้ครับ
เฮ้ย โต๊ะเครื่องแป้ง
โต๊ะเครื่องแป้งครับ
ที่มีลิ้นชักถูกไหม
ใช่ใช่คิดออกไหมคุณคิดออกไหม
เฮ้ยแล้วคุณได้ยินเสียงมันดังออกมาจากลิ้นชัก
ดังอย่างนี้ครับ
โอ้โห
ใจแรกผมคิดผมหันไปหาเพื่อนผมไอ้เหี้ยแกะ เพื่อนผมนั่งอยู่ระยะมันเป็นเตียงเขาเรียกว่าเตียงห้องคู่
ครับผมครับ
เตียงมันจะแยกกันครับมันคนละมุมเพื่อนผมอยู่ไกลมากผมนึกว่ามันแอบมาด้านขวาผมตอนที่ผมบีบสิวแล้วมาเคาะแกล้งผม
ครับผม อ่าฮะ
เพื่อนผมหันมาถามว่า มึงเคาะอะไร
เออ
ผมก็หันไปถามมันว่า มึงเคาะเหรอ ต่างคนต่างมองหน้ากันอยู่ ชะงักไปนานมากครับ ผมบอกกูไม่ได้เคาะ อ่ะสงสัยเสียงสะท้อนมาจากข้างห้อง
ครับผม
ผมก็ บีบสิวต่อนะครับต้องขออนุญาตบีบสิวทาครีมต่อ อีกครั้งหนึ่งครับ
เสียงมาจากที่เดิมเลย
เพื่อนผมกระโดดข้ามเตียงมาแล้วบอกว่าเฮ้ยเฮียมีอะไรในเก๊หรือเปล่าผมก็มองดูละ ผมพยายามใช้มือนะครับคิดภาพตามนะครับผมเอามือไปไกลๆพยายามมองทุกคนมองบางลุ้นว่าอาจจะเป็นหนูหรือเป็นอะไรในเก๊
เดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตถามคุณคุณพี่ก่อนว่าจริงๆอยู่ในห้องกันกี่คน
อยู่สองคนครับ
อยู่สองคนกับเพื่อนที่ชื่อแบงค์ถูกไหมกับพี่อ่า
สองคนครับ ใช่ครับครับ ผมเลยเอามือค่อยๆเปิดครับเปิดเก๊ออกมาค่อยๆเปิดเปิดเปิดออกมา สาบานให้ตายครับไม่มีอะไรอยู่ในเก๊เลย แค่นั้นแหละครับผมมองหน้ากับเพื่อนแล้วบอกว่าเฮ้ยมึงไปนอนกับแม่มึงเหอะ กูว่าผีหลอกแล้วว่ะ
อ่า
ผมเก็บของไฟไม่แทบไม่ปิดเลยครับ
อืม
หอบผ้าห่มวิ่งออกมากับเพื่อนในโรงแรมอะครับ
คือคือณขณะนั้นเราเราเริ่มใจหวิวแล้วถูกไหมพี่
ผมผมว่าผมโดนแล้วแหละ
อืมอืมอืม
ก็คิดว่าตอนแรกคิดว่าเพื่อนคงมาแกล้งแล้วเอามือมามันก็อยู่ไกลมากไกลในระยะที่มึงโดดไม่ทันหรอกครับมันจะไปแบบพึบพึบไม่ได้
ครับผม
ถ้ามันไม่หายตัวได้นะ
ครับพี่
ก็เลยวิ่งไปนอนกับคุณแม่แล้วเล่าให้คุณแม่ฟังในคืนนั้นว่าทำไมถึงนอนไม่ได้
โอ้โห
คุณแม่ให้เลยให้นอนด้วย
ครับผม
กับพ่อของเขาครับ
คืนนั้นก็เลยรอดตัวไป
คืนนั้นก็เลยไปถามแคชเชียร์ตอนตอนกลับผมก็เลยบอกว่าแม่ไปถามให้หน่อย
ครับผม
แคชเชียร์อยู่ที่นั่นก็ทำหน้าลึกๆลักๆผมก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไร
เขาอ้ำอึ้ง
อ้ำอึ้งบอกว่าอาจจะเป็นทัวร์มาลงหรือเปล่าผมคิดในใจทัวร์อะไรจะมาลงดึกๆแบบนั้นมัน
ครับผม
แล้วทัวร์อะไรมันจะมาเคาะในเกเรา
<laughs> ใช่ไหม
แต่ผมแต่ผมก็ไม่พยายามพูดอะไรครับแต่แต่เป็นคำถามที่เกิดขึ้นในระหว่าง
ครับผม
เดินทางที่เราจะไปเที่ยวจังหวัดอื่นต่อ
ครับพี่
คือเรื่องนี้อาจจะยาวนะครับแต่ผมกล้าพูดเลยว่าผมเจอผีเกือบทุกโรงแรมที่ไปนอนกับเพื่อน
โอ้โห
น่ากลัวจริงฮะ ก็เดี๋ยวต่อเลยไหมครับ
ต่อเลยครับต่อเลย
หลังจากคืนนั้นผมก็ยังคาใจเรื่องนี้กับเพื่อนคือในใจกันมองหน้ากันตลอดเฮ้ย
คือเราก็ยังหาคำตอบไม่ได้
ไอ้เหี้ยผีหลอกเราแม่งทำไมเราโดนกันแบบนี้วะ
อ่าฮะ
ด้วยวัยที่เราเป็นเด็กเราไม่เคยเจอว่าวิญญาณมันจะมีอยู่บนโลกนี้จริงๆเพื่อนผมก็ จังหวัดที่สองที่เราไปนะครับพอไปถึงเราไปกรุงเทพครับ นอนกรุงเทพอีกหนึ่งคืน
ครับ
ช่วงที่ผมนอนอยู่โรงแรมกรุงเทพผมรู้สึกว่าผมนอนไม่หลับ
อืม
ผมฝันตลอด ในความฝันนะฝันว่ามี บางอย่างมากับผมสองคนด้วย
เฮ้ย
จากโคราช
ในความฝัน
ในความฝันผมผมถามแล้วผมเช้ามาผมคุยกับเพื่อนแบงค์ในกรุงเทพไม่เจออะไรนะครับโรงแรมที่กรุงเทพไม่เจออะไร
ครับ
ผมบอกว่าเฮ้ยมึงกูฝันไม่ดีเลยว่ะ เราเดินทางนี้มันจะเป็นอะไรหรือเปล่าวะคือคิดว่าอาจจะเป็นลางบอกเหตุในระหว่างเดินทางของผมกับเพื่อนผมว่ามึงอาจจะเจออุบัติเหตุไหม
ครับครับ
เพื่อนผมว่ามึงอย่าไปคิดมาก
อือฮึ
อ่ะโอเคกูไม่คิดนั้นกูไม่คิดมากนะงั้นเราเดินทางกันต่อก็เลยเดินทางทั้งพ่อทั้งแม่และผมก็เดินทางต่อนี่ใช้รถประจำทางนะครับคือค่ำไหนนอนนั่นคิดออกไหมครับ
ครับ อ่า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 
ไม่ได้ใช้รถส่วนตัว
ครับผม
ขึ้นรถทัวร์ไป ไปที่จังหวัด ประจวบคีรีขันธ์ครับ
อ่า
ไปเจอโรงแรมหนึ่งผมก็อ่ามันเป็นทะเลกินข้าวเหมือนเดิมครับเปิดห้องไว้
ครับผม
กลับมานอน ก็ก็คุยกันธรรมดาไม่มีอะไร จนพอปิดไฟครับปิดไฟนอนได้เวลานอนละเพราะพรุ่งนี้เช้าจะต้องไปเที่ยวและต้องเดินทางไปจังหวัดอื่นต่อ
ครับผม
ผมได้ยินเสียงคนเคาะห้อง
อือหือ
เหมือนเดิมเลยเคาะดังมาก
เคาะประตูห้องเรา
เคาะประตูห้องเราผมมองหน้าแบงค์แบงค์นอนยัง คือตอนนั้นเพื่อนผมกำลังนอนแล้วคุณคิดหรอกไหมมันเงียบละ
มันเป็นเตียงแยกถูกไหม
เป็นเตียงแยกแล้วผมเงียบละคือเราเราปิดทีวีพร้อมกันนะครับผมกับเพื่อนผมนะฮะปิดทีวีนะครับ
ครับผม
เงียบละ จังหวะที่เงียบปุ๊บมีเสียงเคาะห้องดังขึ้น ผมนี่ขนลุกเลยคือผมคิดว่าแบงค์ผมพูดขึ้นในความมืดว่าแบงค์ แบงค์ก็บอกอะไรเพื่อน มึงสั่งอะไรไหม แต่ผมก็รู้ว่าไอ้แบงค์มันไม่ได้สั่งหรอกว่าผมอยู่กับมันตลอดอยู่แล้ว
อืมอืม
กูไม่ได้สั่ง โอเคงั้นรออย่าเพิ่งไปเปิด อาจจะเป็นมิจฉาชีพก็ได้ ผมยังมองโลกในในแง่ในแง่มุมว่าอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะฮะ
อืม ครับผม
เคาะอีกครับ
โอ้
ผมอยู่ใกล้ประตูที่สุด ด้วยความอาสาด้วยความแมนผมก็เลยลุกไปเดี๋ยวกูเปิดเอง ผมไปเปิดประตูครับ ให้ตายครับ ไม่มีใครอยู่ข้างนอกครับ
โอ้
โรงแรมมันเงียบมากเงียบเงียบประเภทที่ว่ามองแล้วเป็นไฟแบบเขาไม่ได้เปิดไฟสว่างนะมันจะเป็นไฟสลัวสลัวคือโรงแรมไม่เกรดดีครับมันจะเป็นแบบสลัวแล้วเป็นห้องเป็นคีย์การ์ดนะครับ
ครับผม ครับผม
ผมเอ๊ะผมว่าผมเดินกลับเข้ามานะครับผมบอกว่าเพื่อนเราเจออีกแล้ว
โดนอีกแล้ว
ผมกับเพื่อนเปิดไฟนอนคืนนั้นเปิดทีวีครับเปิดทีวีให้แสงมีแสงเพื่อผมก็นอนไม่หลับขอบตานี่ดำยังกับหมีแพนด้าทั้งสองคนครับคือนอนมองหน้ากันว่าเหี้ยอะไรวะนี่คือที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับ
ครับ ครับผม
แล้วจังหวัดที่ไปเป็นปลายทางคือสุราษฎร์ธานีครับ
ครับผม
ผมไปเกาะเสม็ดครับไปถึงเกาะเสม็ดเรื่องนี้ยังคาอยู่ในใจครับไปนอนโรงแรมไหนผมก็คุณจะเจออีกไหมวะเออ
มันกลายเป็นปมไปแล้วอะ
คือมันอยู่เหมือนว่าเขาตามเรามาหรือเปล่าคือผมกับเพื่อนนี่พยายามกลางคืนมามองหน้ากันเราเตียงมาชิดกันไหมเพื่อนก็ต้องทำถึงขนาดนั้นเลยนะครับเพราะว่า
ครับครับ ครับผม
รู้สึกว่าเราโดนนั่นแหละไปทำอะไรไว้หรือเราไปพูดจาลบหลู่เขาไว้ที่โคราชหรือเปล่า
อืม อืม
ผมอาจจะไปพูดเรื่องวัยรุ่นผู้ชายพูดเรื่องอะไรนะฮะเรื่องโป๊โป๊หรือเปล่าผมผมอาจจะมีหลุดไปพูดอยู่ตอนนั้น
อ่าอ่า ครับผม
แกอาจจะไม่ชอบอันนี้ผมคิดในมุมที่ตอนโตแล้วนะครับตอนโตมาย้อนกลับว่าทำไมวันนั้นถึงมีวิญญาณเนี่ยหรือไม่ใช่วิญญาณอาจจะเป็นอะไรบางอย่างตามผมไปทุกที่เลยในช่วงที่ผมไปอยู่กับเพื่อนผมพอไปถึงสุราษฎร์ก็ไปจองโรงแรมเหมือนเดิมครับทุกอย่างเหมือนเดิมคือผมไปเที่ยวช่วงเวลากลางวันและมาพักในเวลากลางคืน
อ่าฮะอ่าฮะ ครับผม
ระหว่างนั้นน่ะก็ไปเที่ยวมีความสุขมากอ่ะก่อนจะถึงตอนเย็นๆผมลืมเล่าเหตุการณ์ให้ฟังผมขับรถไปไปเขาเรียกว่าเป็นการเช่ารถที่เกาะมันจะเป็นเช่ามอไซค์ก็ไปเช่ามอไซค์ผมกับเพื่อนผมเกิดอุบัติเหตุครับ
ครับ ครับผม อืม
รถล้มถลายไปกับสี่แยกไฟแดงเลยถลายเข้าไปข้างทางเพื่อนผมเจ็บเลือดออกเต็มแขนผมก็ถลอกนิดหน่อยครับผมเป็นคนนั่งซ้อนเพื่อนผมคนนั่งขับไอ้แบงค์ขับ
โอ้ ครับ
พุ่งเข้าไปใส่ถ้าถ้ามันไม่หักหลบอีกนิดนึงอะผมสองคนจะชนเข้ากับตอตอหลักกิโลตอเสาใหญ่มากที่ตรงแยกไฟแดงที่อยู่ที่เกาะสมุยครับ
อ่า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  โอ้โห
คือคือคือผมถามว่าเฮ้ยแบงค์มึงขับมาทำไมมึงไม่กำเบรกเลยวะผมก็เลยทะเลาะกับเพื่อนนะว่าทำไมมึงขับรถเร็วจังจนเราต้องเกิดอุบัติเหตุถ้าเราเป็นอะไรไปสองคนจะทำยังไงวะ
ครับผม
เพื่อนผมก็เสียใจไม่พูดกันครับในตอนนั้นไม่พูดกันเลยไม่ยอมพูดกันเพราะโกรธกัน
อืมอืม อืม
ขับรถผมก็บอกเฮ้ยมึงประมาทเกินไปเพื่อนฮะเกือบตายแต่ว่าเจ็บกัดเจ็บกันทั้งสองครับเลือดออกตกเลือดตกยางออกเลยไปเที่ยวแบบกระเพกกระเพกนะครับ
ครับผม อืม
อ่ะก็ตอนถึงตอนเย็นไม่พูดกันผมกับเพื่อนเข้าห้องมาเป็นบรรยากาศเหมือนเหมือนเหมือนงอนกันนะครับผมแบบมึงทำไมแบบอย่างนี้จนกระทั่งถึงตอนนอน
ครับผม
ผมก็นอนปิดไฟครับความเงียบเงียบยิ่งน่ากลัวยิ่งกว่าไปอยู่ในป่าช้าอีกครับเพราะผมกับเพื่อนไม่พูดกันเลยเพราะโกรธกันไงครับ
ครับผม
ผมนอนด้วยความเงียบนอนแล้วผมก็นอนหลับไปเพ้อเพ้อหลับไป จนกระทั่งผมรู้สึกตัวขึ้นมา ผมรู้สึกว่าอากาศมันร้อนมาก เหงื่อผมออกทั้งที่ห้องแอร์นะผมเปิดแอร์นะ
อา
ผมมองไปข้างๆเตียง สาบานครับ ผมตกใจมาก ผมเห็นเหมือนเงาผู้หญิงยืนอยู่ข้างเตียงเพื่อนผมไอ้แบงค์
เฮ้ย
ผมไม่รู้ทำไงผมผมตกใจมาก ผมร้องเรียกเพื่อนผมแบงค์ แบงค์ ไอ้แบงค์ แบงค์ตื่นขึ้นมาเฮ้ยอะไรวะ เปล่าเปล่าเปล่ากูเห็นมึงละเมอผมแกล้งโกหกว่ามันละเมอครับผมเห็นเงา
คือเราไม่อยาก ด้วยความที่เราไม่อยากให้เพื่อนเรากลัว
ใช่ผมก็เลยแกล้ง
ในสิ่งที่เราเห็นถูกไหม?
ใช่ เพราะผมเพ่งดูแล้วมันไม่ใช่ผ้าม่านผมคิดตอนแรกผมคิดว่าเป็นผ้าม่านที่อยู่มุมห้องแล้วมันเหมือนคนไม่ใช่ครับมันเป็นคนที่ยืนอยู่ข้างเตียงเพื่อนผม
ครับ โอ้โฮ เป็นเงา
เป็นเงาผู้หญิงแน่นอนครับยืนอยู่เลยผมเลยบอกแบงค์ไอ้แบงค์ผมแกล้งทำท่าปลุกให้มันตื่นขึ้นมา
อืม ๆ แล้วพอเพื่อนเราตื่นเงานั้นก็หายไป
หายไปครับผมก็มองดูเหมือนเหมือนเหมือนมันค่อยๆจางไปกลายเป็นเหมือนเงาเหมือนผ้าเหมือนผ้าผ้าม่าน
อา ครับผม
ผมเลยบอกว่ามึงละเมอ กูเลยปลุก อ่ะตั้งแต่คืนนั้นเราก็เริ่มพูดกัน มันก็ถามผมว่าเฮ้ยกูละเมออะไรวะผมก็เลยอำแกล้งโกหกกันไปว่าละเมอแบบนี้แบบนี้ทั้งที่ความจริงไม่ใช่ครับมันมีวิญญาณอยู่ข้างข้างเพื่อนผมผมเห็นว่าเป็นผู้หญิง
อืม อืม
ด้วยด้วยที่มันปิดไฟมืดมากครับมันไม่มีแสงไฟ สาดเข้ามาในห้องเลย
ครับ
แต่มันจะเป็นเหมือนไฟแล้วเขาเรียกว่าเป็นเป็นไฟจากข้างนอกเลือนๆนิดๆที่เป็นแสงไฟจากดวงจันทร์หรือจากดาวมันมองเห็นแค่ลางๆแต่ผมเห็นว่าเป็นมีคนยืนอยู่ข้างเตียงของมัน
อืม โอ้
คืนมันหลังจากที่เราไปอยู่ครบเกือบเจ็ดวันเป็นการเป็นการเดินทางขากลับ
ครับ
แล้วระหว่างขากลับนี้เราไม่พักละเราจะตีตีตียาวตีรถยาวกลับมาคือจังหวัดพักที่เดียวเลยพักทีเดียว
ครับผม ครับผม
ผมกลับมาอีกที่เดิมครับ มาพักที่ กรุงเทพ
อะฮะ
อ่ะเดี๋ยวผมขออภัยนะครับเพราะเหตุการณ์นี้มันนานแล้วไม่กรุงเทพก็โคราชนะครับผมกลับมาแต่ก็คนละโรงแรม
ครับผมครับ
แต่ไอโรงแรมนี้ผมบอกเลย โคตรน่ากลัวครับและจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องทั้งหมดอยู่ตรงโรงแรมนี้แหละฮะ
อืม อะฮะ
เรื่องก่อนจะถึงบางอ้อนะครับ
ครับผม
ผม กับเพื่อนก็คุยกันปกติละ
ครับ
เล่าถึงเหตุการณ์ทุกอย่างที่ผ่านมาว่าเอ้ยเราสนุกดีเนาะแต่ก็มาช่างมันเถอะเรื่องรถล้มผมก็ไม่ได้โกรธเพื่อนผมนั่นแหละ
ครับ ครับผม
ผมก็อยู่นั่น นอนถึงถึงตอนเย็นนะครับไม่ได้เที่ยวละก็คือกินข้าวแล้วก็นอนพักอย่างเดียวอยู่แต่ในห้องพัก จนถึงตอนเย็นตอนค่ำ
อืม
โรงแรมนั้นสภาพโรงแรมเป็นเหมือนโรงแรมที่ ผมไม่รู้เป็นแนวเขาหรือเปล่านะครับเขาทำเหมือนแบบ รอบๆโรงแรมเป็นเหมือนตะไคร่น้ำอยู่ตามกำแพงอะเต็มเลย
โอ
มันจะเป็นโรงแรม้เขียวๆเก่าๆเป็นเหมือนซีดๆหรือหรือมันจะเป็นคอนเซปต์ของการทำโรงแรมแบบนั้นผมก็ไม่รู้
อือๆ <chuckles> ครับผม
แต่ผมรู้ว่าโรงแรมนั้นเป็นโรงแรมแปลกๆแล้วห้องมีกลิ่นอับ
อืม
แล้วเป็นการจัดเหมือนสไตล์เป็นของแขกเป็นเหมือนโรงแรมแขกมีผ้าปูเป็นพรมเก่าๆมองดูแล้วดูน่าขนลุกนะครับ
อืม ครับผม
แต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะผมจะกลับแล้ว
อา ๆ
และคืนนั้นผมนอน เหมือนเดิมครับ เปิดเปิดไฟทีเปิดไฟจากจอทีวีไว้แต่คืนนั้นด้วยความที่ผมผมบอกว่าทุกอย่างมันคงคลี่คลายละ
อ่าอ่า ครับผม
มึงปิดเถอะเราจะได้นอนหลับสักทีเพราะกูว่าเราหลับเราไม่หลับกันเลยแล้วบางที่เราเพลียกันมากมันแยงตากูนอนไม่หลับผมบอกเพื่อนผมอย่างนี้
อืม ครับผม
อ่ะตกลงกันปิด ผมหลับตาไปนอน สาบานครับเหตุการณ์เดิมย้อนกลับคืนมาผมรู้สึกตัวเอาอีกแล้วกลางดึก ผมก็พลิกตัวไป ไปมองที่ไอ้แบงค์เขาคนมันเป็นเตียงแยก
ครับ
ระหว่างที่ผมมองไปมันเป็นแสงไฟที่ ส่องเข้ามาผ่านกระจก กระจกข้างๆมันเป็นกระจกเขาเรียกกระจกก็ประตูกระจกครับเป็นมันเป็นกระจกหน้าต่างที่มันเป็นบานใหญ่ๆเลยมันไม่ใช่กระจกหน้าต่างนะมันเป็นประตูนะประตูเลื่อนประตูกระจก
ครับ อ่า
แล้วมีแค่ม่านกั้น ผมมองไปที่ม่านกั้นน่ะ ขนลุกเลย ผมเห็นมือผู้หญิง เล็บยาวมากครับ มือแก่ๆเลยมือเหี่ยวๆผมขาวๆ ค่อยๆแหวกผ้าม่านเข้ามา
อือ
แหวกเข้ามาตรงเตียงไอ้แบงค์เหมือนเดิมเพราะแบงค์ไอ้แบงค์มันชอบ
เราเห็นเป็นเงาหรือเราเห็นเป็นตัวหรือเราเนี่ย
อันนี้เป็นคนเลยครับเป็นคนเลยผมจำหน้าได้ด้วยแหวกเข้ามา
โอ้โห
ด้วยความที่ว่าภวังค์ผมอาจจะเป็นเขาเรียกว่ากึ่งหลับกึ่งตื่นผมมองมองแบบอึ้งๆครับแหวกเข้ามาแหวกเข้ามาแล้วมือนี่เข้ามาเกือบครึ่งตัวครึ่งหน้าละ ผมกั้นใจไอ้แบงค์ ร้องเรียกมันกลางดึกฮึบไอ้แบงค์ก็ตกใจขึ้นมาลุกขึ้นมาพูดขึ้นมาฮึบภาพทุกอย่างก็หายไปที่ผมกำลังเห็นอยู่ตอนที่ผมตะแคงมาหาเพื่อนผม
ครับ
ผมตกใจมาก แบงค์ แม่งมีคนแหวกผ้าม่านเข้ามาจะมาหามึงเมื่อกี้นี่กูตกใจมากเลย
โอ้โห
เพื่อนผมบอกว่า กูจะพูดอะไรให้ฟัง กูฝัน
อ่า
กูฝันว่ากูนอนในห้องนี้กับมึง และมีผู้หญิงยืนอยู่ข้างนอกกำลังจะเข้ามาห้อง ผมมองหน้าเพื่อนผมบอกไอ้เหี้ยกูเห็นแม่งเข้ามาแล้วอ่ะ ผมบอกเพื่อนผมว่าเราสวดมนต์ดีกว่าเพื่อน
ครับ
แล้วนอนเราเปิดไฟผมเปิดไฟเลยคราวนี้เปิดไฟเปิดทีวี เปิดทุกอย่างเป็นปกติครับเปิดเหมือนคนแม่งกูไม่นอนเลยคืนนั้น
อ่า
จนเช้า
โอ
กับเพื่อนผมหลับหลับตื่นตื่นเหมือนเหมือนจะเหมือนจะเผลอหลับไปก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเป็นไม่มีเป็นแบบกลัวไปแล้วตอนนั้นจิตจิตมันกลัวไปแล้วผมกลัวมากเช้ามาก็เลยเล่าให้แม่ฟัง
้ ครับผม
แม่กลับมาที่กลับมาที่บ้านนะครับพาผมสองคนไปทำบุญ
อืม
ไปทำบุญใหญ่เลยไปหาพระไปรดน้ำมนต์ไปทำบุญถวายสังฆทานให้กับสัมภเวสีหรือคนที่ผมไปลบหลู่หรืออะไรก็ตาม
อ่า
ในตอนนั้นเลยครับกลับมาที่บ้าน
โอ
ทำพิธีกันยกใหญ่เลยนี่เป็นความทรงจำที่ผมจำไม่ลืมว่าผมเจอทุกโรงแรมไม่รู้ว่าเป็นเจ้าที่โรงแรมหรือคนที่อยู่ที่แรกที่โคราชเขาตามผมมาหรือเปล่า
้ ครับ โอ้โห
ผมก็เลยคิดว่า ผมต้องไปพูดอะไรไว้ก็เลยขอขมาตรงนั้นไปครับ ประมาณนี้ครับ
เรื่องราวก็ จบลงแต่ว่าก็เป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างที่จะฝังใจ
ใช่ครับ
แล้วก็จำมาจนถึงทุกวันนี้
ทุกวันนี้พูดก็กี่ครั้งก็เหมือนเดิมครับเป๊ะครับ
นะครับ อืม ก็ถือว่าคุณพี่วีรยุทธ์นี่ก็ค่อนข้างที่จะโชกโชนในเรื่องแบบนี้พอสมควร
ใช่ครับ คืออันนี้ตอนวัยเด็กกับตอนโตก็จะเจออีกแบบหนึ่งสไตล์หนึ่งแต่แต่ตัวนี้มันเป็นความทรงจำที่กูเจออะไรวะ
ครับผม
ทำไมมาแบบนี้เลยนี่
ครับผมไว้คุณพี่วีรยุทธ์มีโอกาสมาร่วมรายการกับเราครั้งหน้า
ครับ
เดี๋ยวจะจัด อี พี หนักกว่านี้ให้กับคุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผม
ได้ครับได้ครับผมได้ได้ครับผม
Thirteen Channel ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่วีรยุทธ์มากๆนะฮะที่สละเวลามาร่วมรายการแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์หลอนๆให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกันนะฮะสำหรับวันนี้
ครับครับผม ครับ ครับผม
Thirteen Channel ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ